สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำพวงมาลัยธนบัตรแบงค์แบบง่ายนะคะ เหมาะสำหรับการให้วันรับปริญญา วันปัจฉิม หรือให้นักร้องค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลยแล้วก็เตรียมวัสดุดังนี้นะคะ อันดับแรกก็จะเป็นเทปใส อันนี้ก็จะเป็นซองแก้วใสนะคะ ความกว้างยาวอยู่ที่3 คูณ 6 นิ้วนะคะ แล้วก็จะเป็นแบงค์50แล้วก็จะเป็นแบงค์ร้อย แล้วก็จะเป็นริบบิ้นเป็นกรรไกร แล้วก็จะมีแม็กเย็บค่ะสำหรับแบงค์50นะคะ เราเตรียมมาอยู่ที่ประมาณ 13 แบงค์นะคะ แล้วก็แบงค์ร้อยนะคะ อยู่ที่ 18 ใบค่ะ รวมทั้งหมดคลิปนี้นะคะงบของเราอยู่ที่ 2,450 บาทค่ะ อันดับแรกเลย ให้เรานำแบงค์50 สอดใส่ในซองแก้วใสค่ะ สำหรับซองแก้วใสนี้นะคะ เราก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนวัสดุการเรียนค่ะ ต่อมาเราก็จะนำแบงค์ร้อยนะคะ มาสอดใส่ในซองแก้วใส ซองแก้วใสนี้นะคะ สามารถใส่ได้ทั้งแบงค์20 แบงค์50 แบงค์ร้อยและแบงค์พันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแบงค์ร้อยมาวางเรียงต่อกันค่ะ โดยเราจะนำแบงค์ร้อยมาวางเรียงกันเป็นวงกลมค่ะ ค่ะ แล้วก็จะให้เขามีความชิดกันด้านบนจะมีความชิดกันเล็กน้อยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะให้วางแบบกว้างๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วพยายามให้ตรงกลางนะคะ เราจะทำเป็นวงกลมหรือจะทำเป็นวงรีก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้เราใช้แบงค์ร้อยนะคะ ประมาณ 1,800 บาทค่ะ ค่ะ เราจัดให้สวยงามนะคะ จากนั้นให้เราใช้เทปใสนะคะ ฉีกเทปใสออกมาแล้วก็วางแปะ เราแปะเทปใสเพื่อที่ว่าจะล็อกหรือยึดแบงค์ธนบัตรไม่ให้หลุดร่วงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะแปะติดไว้เลยประมาณนี้ค่ะ เมื่อเรายึดแปะติดด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ควรจะ พลิกกลับด้านแล้วก็แปะติดยึดไว้ด้านหลังเหมือน ให้เขามีความแน่นหนาถาวรหน่อยนะคะ แล้วก็วางแบงค์50ตรงกลางค่ะ เอามาปุตรงโบไว้ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เทปใส แปะ2ด้านนะคะ แปะ2ฝั่งค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นบนค่ะ ส่วนด้านล่างของพวงมาลัยนะคะ เราก็จะเลือกมุมประมาณนี้เลย แล้วเราก็จะนำแบงค์50มาวางเรียงกันค่ะ โดยการวางเราก็จะวางแบบว่าให้เฉลียงเฉลียงนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เราจะวางเรียงกันให้ ชิดขอบด้านบนของแบงค์ร้อยค่ะ ค่ะ เราจะวางแบงค์50แถวแรก 5 ใบค่ะ แล้วแบงค์50แถวที่2ลงมา เราก็จะวางให้แบบว่าให้เขาแบบ วางสวยๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้เลย ค่ะเราก็จะวางให้ด้านล่างแบบกลางๆออกค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เทปใส มาแปะติดยึดไว้ให้แน่นค่ะ ค่ะยึดไว้ให้แน่นเลยนะคะให้เรามั่นใจว่าเวลาที่เรานำพวงมาลัยไปให้เพื่อนพวงมาลัยของเราจะได้ไม่หลุดนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะเราก็จะทำสายคล้องพวงมาลัยค่ะสำหรับสายคล้องพวงมาลัยนะคะเราก็ใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 40-50 เซนติเมตรค่ะ ก็แล้วแต่เราจะกะเอานะคะว่าเราจะอยากได้ความยาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็จะใช้เทปใสมาแปะติดยึดไว้ให้แน่นค่ะอันนี้เราสามารถ แปะติดเทปใสตรงนี้ประมาณ 4-5 ชั้นก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะทำริบบิ้นโบค่ะ สำหรับริบบิ้นโบถ้าเพื่อนๆ อยากทำเองเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นการทำแบบง่ายๆนะคะก็คือให้เราตัดสายริบบิ้นออกมา2เส้นนะคะแล้วก็ นำมาเท่าๆกันค่ะแล้วก็พับครึ่งค่ะแล้วเราก็นำไปแปะแล้วเราก็ใช้เทปใสแปะติดยึดไว้ค่ะจากนั้น เราก็จะนำริบบิ้นโบมาแปะกับกาว2หน้าค่ะแล้วเราก็จะนำมาแปะด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะเราก็จะแปะเหมือนกันประมาณนี้ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการทำพวงมาลัยธนบัตรแบงค์แบบง่ายนะคะที่เรานำมาฝากกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Rammy DIY ด้วยค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ